หงส์กางแผนต่อสัญญาเจอเก้นคล็อปและฟานไดค์แต่โมซาลาห์อาจจะโดนปล่อยโซโบโจนส์สถิติคู่กลางพลังม้า แล้วก็เรื่องอื่นๆที่น่าสนใจสรุปข่าวลิเวอร์พูล ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับก็วันนี้มีข่าวลิเวอร์พูลมาฝากมากมายวันอังคารแล้วใกล้จะวันเสาร์ที่จะเจอกับแมนซิตี้แล้วตื่นเต้นจริงๆบอลลีกจะกลับมาแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องอนาคตของคนสำคัญของเราอย่างฟานไดค์แล้วก็คล็อปมีมาอัปเดตและจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดด้วยซึ่งกดไลค์กดแชร์กันออกไปก่อนนะขอคนละไลค์คนละแชร์แล้วก็ก่อนอื่นนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปีบางกรอบหอมอร่อยมีเลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมีหลายสาขาต่างจังหวัดมี สาม สาขาโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า การันตีความอร่อยนะครับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานสำหรับการที่ใครจะปูพื้นบ้านใหม่กันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด ฝากผู้สนับสนุนใจดีเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับ มาครับเริ่มต้นข่าวในวันนี้กันที่เรื่องราวของฟานไดค์และก็เจอเก้นคล็อปกันเลยดีกว่านะครับ มีรายงานนะครับจากสตีฟเคนะของฟุตบอลทรานเฟอร์สนะครับ อาจจะไม่ใช่สายหงส์โดยตรงแล้วก็สื่ออาจจะยังไม่ใช่สื่อใหญ่ ที่มีความน่าเชื่อถือระดับต้นๆอ่ะผมให้กลางๆแล้วกันสำหรับสื่อเจ้านี้นะ แต่เขาบอกนะครับเขาขึ้นข่าวว่าเป็น Exclusive เลยว่า ลิเวอร์พูลนะ นะ วางแผนนะครับในการที่จะรั้งทั้งคู่เอาไว้ที่เป็นเหมือนแกนสำคัญในในการสร้างทีมต่อจากเนี้ย คือต้องต่อสัญญาครับคือวางแผนเลยจะต่อสัญญาเจอร์เก้นคล็อปและก็เฟอร์กิลฟันไดออกไปนะครับต้องการเก็บ key สำคัญสองคนนี้ใช้งานระยะยาวนะครับปัจจุบันคล็อปเหลือสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบหก ก็คืออีกสองปีครึ่งส่วนฟานไดค์เนี่ยเหลือถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ก็แปลว่าเหลืออีกปีครึ่งโดยประมาณนะครับ ขณะที่ ในเนื้อข่าวเนี่ยเขียนเรื่องน่าสนใจอยู่ประมาณอีก สองสาม ประเด็นก็คือ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีการจำลองมีการคาดการณ์เหตุการณ์ไปล่วงหน้าแล้วว่า เดี๋ยวซาอุกลับมาแน่ โดยเฉพาะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ซาอุน่าจะกลับมาและลิเวอร์พูลมองว่าถ้าได้เงินค่าตัวระดับแบบเหมือนซัมเมอร์ที่แล้วคือสองประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านขึ้นเนี่ย พวกเขาก็อาจจะพร้อมน้อมรับเงินนั้นเอาไว้และนำเงินนั้นเนี่ยมาให้เจอกันคล็อป เสริมทีมเสริมทัพสร้างทีมต่อเลย นะก็เหมือนจะจูงใจคล็อปด้วยสิ่งนี้ด้วยว่าอาจจะคุณอยู่ต่ออีกไหม สัญญาเพิ่มอีกไหมโปรเจกต์คุณจะได้ระยะยาวกว่านี้ได้ด้วยนะเอาไหมอะไรแบบเนี้ยนะครับเพราะว่าเราก็มีเงินให้คุณช็อปจากเงินขายซาร่าด้วยเป็นการแบบเหมือนเก็งสิ่งนี้ไปล่วงหน้าด้วย นะครับนอกจากนี้นะครับ แหล่งข่าวยังพูดถึงในเรื่องของเฟอร์กิลฟันได นะ พูดถึงฟานไดว่า ฟานไดเนี่ย คือลิเวอร์พูลอาจจะมีการแบบคุยสัญญาใหม่เนี่ยบวกค่าเหนื่อยบวกอะไรให้ด้วยแหละมันก็ต้องเพิ่มให้อยู่แล้วแต่แบบอีกหนึ่งสิ่งที่อาจจะเอามาจูงใจฟานไดคือ ให้แบบบทบาทเป็นสตาฟโค้ชลิเวอร์พูลในอนาคตได้ด้วยอะไรแบบนี้นั่นคือสิ่งที่เขาเขียนไว้ในเนื้อข่าวนะฮะ ซึ่งถ้าถามผม คือถ้ามันออกมาจากสายข่าวหงแดงหรือออกมาจากนักข่าวที่บนๆอย่างโรมาโน่หรือว่าจะเป็น อ่าอย่าง อ่าเดวิดออนสตีนอะไรพวกเนี้ยผมอาจจะ แบบเออดีด้ามากกว่านี้แต่พอมันเป็นแบบแหล่งข่าวที่เป็นค่อนข้างกลางๆเนี่ย ความน่าเชื่อถือระดับกลางๆเนี่ยก็ต้องแบบฟังหูไว้หูแต่ว่าผมว่ามันก็มีความเป็นไปได้ ใครล่ะจะไม่อยากต่อสัญญากับฟานไดค์ในเวอร์ชั่นที่ ยังเล่นได้ top form อยู่โดยเฉพาะปีนี้ที่แบบกลับมา top form แล้วใครล่ะจะไม่อยากต่อสัญญาใช่ไหมกับเจอเกนคล็อปถูกไหมฮะหมายถึงในทีมลิเวอร์พูลผู้บริหารลิเวอร์พูลเราก็ต้องอยากต่อสัญญาทั้งคู่อยู่แล้วผมก็คิดว่าแบบนั้น นะก็คิดว่ามันมีความเป็นไปได้แหละไม่รู้ว่าเขาไปทราบแหล่งข่าวมาจากไหนแต่เขารายงานแบบนี้นี่ก็นำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ข่าวต่อมาฮะ อ่ะมาดู gossip ของตลาดซื้อขายกันหน่อยคือมีข่าวจากสเปน แหมเล่นกับประเด็นเลยนะเมื่อ เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้คือ พ่อของหลุยส์ดิอาซบอกเลยว่าตัวหลุยส์ดิอาซเป็นแฟนบอล บาร์เซโลนาใช่ไหมสื่อสเปนเลยเอาไปเล่นกันใหญ่เลยว่าโอ้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีการแลกตัวกัน นะบาร์ซ่าเตรียมยื่นลาฟินยานะขอแลกตัวกับหลุยส์ดิอาซไปเลยอายุก็เท่ากันด้วยอะไรแบบนี้แต่ครับแหล่งข่าว อย่างฟุตบอลอินไซเดอร์ สองสี่เจ็ด ดอท คอม เนี่ยโดยพีทโอรูคเนี่ยเขาบอกว่า ลิเวอร์พูลไม่สนใจที่จะมาแลกตรงแลกตัวอะไรเลยทั้งนั้นลิเวอร์พูลยังคงแบบประทับใจหลุยส์ดิอาซยังแบบไม่ได้มีความคิดที่จะขายใดๆทั้งนั้นดังนั้นข่าวนี้ก็เหมือนเขาก็ปัดตกไปเลยครับว่าไม่จริงไอ้ข่าวที่จะมาแลกตรงแลกตัวอะไรนะ อืม ส่วนอันเดรครับ อย่างที่เราทราบกันมาโดยตลอดว่าลิเวอร์พูลเราไม่น่าที่จะซื้อละมกราคมนี้แล้วก็ไม่น่าที่จะซื้อมิดฟิลด์ด้วยถ้าอิงจาก อ้างอิงจากสายข่าวลิเวอร์พูลที่ บอกว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนเสริมกลางแล้วในช่วงมกราคมนี้เพราะเสริมช่วงซัมเมอร์สี่ตัวครบไปแล้วเขาบอกแบบนั้น ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆข่าวนี้ก็ยิ่งมีมูลแล้วก็ค่อนข้างตรงกับที่ อ่าบูโน่อาดาเดของเว็บไซต์ ยู แอล เอส Sporte เคยบอกก่อนหน้านี้ว่าฟูลแลมเป็นเต็งในดีลของ อ่า อันเดรนะฟูลแลมเป็นเต็งโดยล่าสุดครับจอร์จดิโคล่านะครับเป็นสายข่าว YouTube ชื่อดังเลยนะฮะผู้ติดตามกว่า สามแสนแปดหมื่น คน นะเขาก็พูดคลิปข่าวใน YouTube ครับว่า ตัวของอันเดรเนี่ย มีโอกาสสูงละตอนนี้ที่จะไปฟูลแลมฟูลแลมเป็นทีมเต็งเลย โดย ฟูลแลมนะฮะมีการติดต่อมาหาฟูมิเนนเซ่แล้ว แล้วก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอราวๆสามสิบล้านยูโรตามที่ฟูมิเนนเซ่ต้องการซึ่งฟูมิเนนเซ่พอใจกับเงินตรงนี้ในขณะที่ตัวนักเตะครับเขาบอก the player เนี่ย like it อ่า like the project ก็คือชอบ ชอบโปรเจกต์กีฬาของฟูลแลมด้วยในการเออย้ายไปนี่ก่อนก็ได้ลงเล่นก็โอเคนะอะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้มีโอกาสที่ ดีลอาจจะเสร็จสิ้นเลยก็ได้แบบมีการตกลงล่วงหน้าอะไรกับฟูลแลมเลยเพราะฟูลแลมอ่ะชัดเจนว่าต้องการได้ตัว อันเดรไปเป็นกองกลางตัวรับแทน อ่า พาวลินยาที่มีโอกาสย้ายไปบาเยิร์นในช่วงมกราคมนี้มันแบบคือเขาต้องการแบบชัดเจนมากที่สุดไง แต่ก็ยังมีทีมใหญ่อื่นๆแมนยูเชลซีลิเวอร์พูลที่ก็จับตาดูอยู่อาร์เซนอลด้วยใช่ไหมแต่ว่าถ้าพวกนี้ไม่ยื่นข้อเสนอเข้ามาภายในอีก สองสาม วันข้างหน้า ไม่มาเกทับข้อเสนอก็อาจจะเสร็จฟูลแลมซึ่ง นักข่าวคนนี้ดูสิครับว่า YouTube เนี่ยเขามีทั้งโล่เงินและโล่ทองฮะผู้ติดตามหลักล้านท่านใน YouTube ครับ YouTube ติดตามล้านสามนะ สุดยอดนะ เออ อ่ะแต่ว่า คนที่แย้งครับก็คือจาเก้ทาวบอทคนนี้เป็น tier กลางๆแล้วกันเขาก็แย้งตามสิ่งที่เขาได้ยินมานะเขาก็บอกว่ายังไม่จริงฟูลแลมยังไม่ใกล้เคียงกับอันเดตอนนี้ฟูมิเนเซ่ต้องการสี่สิบล้านยูโรไม่ใช่สามสิบล้านนี่เขาก็เหมือนปฏิเสธข่าวจาก ทางสายข่าวบราซิลตะกี้เลยนะก็สวนทางกันอ่ะเดี๋ยวดูว่าใครจะถูกจะผิดเดี๋ยวเรามาติดตามกันแต่ว่าลิเวอร์พูลเราไม่น่าจะเอานะในขณะที่ เอแวนเฟอร์กูสันนะครับก็เป็นกองหน้า ดาวรุ่ง เพชรเม็ดงามของวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็ของไบรตันซึ่งล่าสุดนะครับก็มีรายงานนะครับจาก ทีมทอล์กนะฮะ เขาก็บอกนะครับว่าเชลซีอาร์เซนอล นะพร้อมมาร่วมแย่งล่าตัวอีแวนเฟอร์กูสันกองหน้าดาวรุ่งคนนี้ที่เชื่อว่าจะเป็นการย้ายตัวกองหน้าระดับสถิติของลีกเลยก็ว่าได้เพราะว่าไบรตันเองขู่ไว้แล้วว่าถ้าใครจะมาซื้อนะค่าตัวจะต้องแพงกว่าไกเซโดอีกแต่ว่าถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับลิเวอร์พูลก็ในเนื้อข่าวมันเขียนว่ามีสเปอร์กับลิเวอร์พูลก็แล้วก็แมนยูเนี่ยสนใจก่อนอันนี้ด้วยไง ซึ่งสนอาจจะสนก็ได้แต่ราคาแบบนี้ผมว่าลิเวอร์พูลไม่ซื้อหรอก นะครับกองหน้าเราก็มีล้นแล้วแล้วจะจะไปลงทุนแบบร้อยกว่าล้านอีกไม่น่าใช่ครับ ถ้าจะซื้อมันควรจะมองเป็นปีกแทนโมซาร่ามากกว่าอะไรแบบนี้แต่กองหน้าไม่น่าใช่ครับ ส่วนสถิติที่น่าสนใจครับของโดมินิกโซบอสไลและก็เคอร์ติสโจนครับจากเว็บไซต์ Digital Field เขาทำบทวิเคราะห์ไปเก็บสถิตินู่นนี่นั่นมาฝากเพิ่มเติมคู่นี้คือคู่กองกลางพลังม้าครับนี่ เขาบอกว่ามันเหมือน stat เนี่ยมันโชว์เลยว่าทั้งโซบอสไลและเคอร์ติสโจนคือ โชว์ new midfield energy อ่ะเป็นพลังงานใหม่ที่ทำให้ปีนี้เราก็ผลงานดีกว่าปีที่แล้วอ่ะนะครับอ่ะมากันที่โซโบก่อนโซโบเนี่ยหลังที่เราทราบกันเป็นตัวจริงในเกมลีกทุกนัดเลยใช่ไหมสิบสองนัดที่ผ่านมาในเกมลีกแล้วก็วิ่งปกคลุมพื้นที่ไป รวมสิบสองนัดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลเมตรครับเราลองเอาหนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลเมตรจุดสองเนี่ยหนึ่งสามสองจุดสองเนี่ย ไปหารสิบสองนัดเท่ากับว่าโซโบเนี่ยวิ่งเฉลี่ยนัดละสิบเอ็ด บางนัดก็ถูกถอดออกท้ายเกมด้วยก็มีเห็นไหม ดังนั้นโซโบเนี่ยเป็นพลังม้าจัดๆเลยนะครับแล้วก็เป็นรองเนี่ย เป็นรองแค่คริสเตียนนอร์การ์ดของเบรนท์ฟอร์ดแค่หกกิโลเมตรคริสเตียนนอร์การ์ดเนี่ยวิ่งระยะรวมไปสิบสองนัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองกิโลเมตรนี่พลังม้านะฮะโจนก็พลังม้าไม่แพ้กันในช่วงก่อนที่จะโดนใบแดงในเกมกับสเปอร์แล้วก็ช่วงก่อนเบรกทีมชาติที่จะไปเจ็บเล็กน้อยเนี่ย ก่อนหน้านี้ที่เจ้าตัวเป็นตัวจริงมาตลอดเนี่ยเป็นพลังม้าเป็นตัววิ่ง pressing ในแดนกลางที่ดีมากๆของลิเวอร์พูลแล้วก็เกมกับวูฟแฮมตันจำได้ไหมที่เราบุกไปเยือนแล้วชนะ เกมนั้นเนี่ยโอ้โหโจนทำสถิติวิ่งในเกมเกมเดียวนะสิบสามกิโลเมตรวิ่งโคตรเยอะเลยนะฮะ นี่ก็คือสองคนที่ เราก็ต้องรอดูครับคือโซโบเนี่ยโอเคจบทีมชาติแล้วแล้วก็น่าจะกลับมาฟื้นตัวแล้วก็พร้อมลงเล่นในเกมเจอซิตี้แต่ว่าโจเนี่ย กำหนดการคือกลับมาหลังเบรกทีมชาติแต่ว่าจะกลับมาเป๊ะๆเลยไหมจะจะทันซิตี้เลยไหมหรืออาจจะเป็นยูโรป้าอันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอดูแต่ว่าโจนก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พอหายไปแล้วก็เห็นเลยว่าสำคัญมากๆนะ เอออีกหนึ่งเรื่องที่เขาก็ระบุก็คือไม่ใช่แค่พลังม้าอย่างเดียวเป็นพลังความเร็วสูงด้วยสำหรับโซบอสไลน์นะครับสถิติพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ครับคนที่วิ่งเร็วที่สุดณซีซั่นนี้คือ ออกเบนเน่นะครับของลูตันซึ่งเราก็เพิ่งเจอมาแม่งวิ่งเร็วจริงไอ้คนเนี้ย นะปวดเราเยอะเลยมาก สามสิบหกจุดเก้าสาม กิโลเมตรที่วิ่งได้เร็วสุดโดยทำสถิติไว้ในเกมเจอกับฟูแล่ม อันดับสองครับคือเปโดเนโตในเกมที่เจอกับลูตัน สามสิบหกจุดแปดหก และอันดับสามครับคือโดมินิกโซบอสไลน์ของเราทำไว้ในเกมที่เจอกับวูฟแฮมตันนะครับ สามสิบหกจุดเจ็ดหก กิโลเมตรเห็นไหม เออถือว่าเป็นตัวปี๊ดเลยนะฮะเป็นหนึ่งในตัวปี๊ด ของพรีเมียร์ลีกปีนี้เลยสำหรับโดมินิกโซบอสไลน์นะครับแล้วก็จะเจอกันแล้วกับแมนซิตี้ในวันเสาร์นี้ ประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับก็คือ เกมระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้มีปาร์ตี้ดูบอลแฟนบอลลิเวอร์พูลรวมตัวกันนะครับโดยมีผมโคตรแอ็คพี่ยุ้ยชมัยพรแล้วก็เกมเองนะครับที่รับหน้าที่เป็น อ่า แกนนำในการมาร่วมดูกันนะครับที่ร้านโซเทลสาทรกรุงเทพมหานครนะครับสามารถจับจองพื้นที่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะที่นั่งละสามร้อยเก้าสิบบาทเป็นการจับจองพื้นที่เบื้องต้นนะครับแล้วก็ได้รับของสมนาคุณนะครับจากทาง บัตรไวเซอร์ด้วยดังนั้น เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับมาเจอมาจอยกันได้นะครับ นะ หลังเบรกทีมชาติวันเสาร์นี้แล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับใครที่จับจองมารีบเลยนะฮะตอนนี้เกินครึ่งไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยซ้ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยซ้ำดังนั้นรีบๆนะครับ โอเค แล้วก็ผู้สนับสนุนอีกเจ้านึงด้วยที่อยากจะขอบสนุน ขอบคุณนะฮะนั่นก็คือรถยนต์ซูซูกินั่นเองนะครับใครที่ต้องการออกรถยนต์ซูซูกิทุกรุ่นวันนี้นะฮะ มีโปรโมชั่นส่วนลดมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยราคาพิเศษส่วนลด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์บุคลากรการเกษตรแล้วก็ช่วยผ่อนสูงสุดนานสองปีด้วยสามต่อนี้ ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้น สามสิบเอ็ด ธันวาคมรีบไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับดื่มไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki เมื่อกี้พูดถึงโซโบมาต่อกันนิดนึงแล้วกันมีผู้รักษาประตูฮังการีนะครับชื่อว่าเดเนส ดิบูสนะครับนะเป็นอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติฮังการีคนหนึ่ง อ้าวไม่ใช่อดีตสิต้องใช้คำว่า ผู้รักษาประตูฮังการีคนปัจจุบันเลยนะ เขา กล่าวผ่านลิเวอร์พูลเอ็กโคแล้วเขาก็ชื่นชมมายัง โดมินิกโซบอสไลน์นะครับว่า โซบอสไลน์เนี่ย ถ้าเปรียบความสำคัญของโซบอสไลน์กับทีมชาติฮังการีเนี่ย ไม่ต่างอะไรจากเมสซี่ช่วง peak ๆตอนที่อยู่บาร์ซ่าเลยก็เหมือนกับโซบอสไลน์ตอนนี้ peak มากๆแล้วแบก แบกทีมชาติทำได้ทุกอย่าง ทั้งยิงประตูทั้งมีส่วนร่วมกับการขึ้นเกมการแอสซิสต์ต่างๆนานาโซโบทำทุกอย่างเพื่อฮังการีมันเปรียบเสมือนเมสซี่ในช่วง peak ที่เคยอยู่กับบาร์ซ่า อารมณ์ประมาณนั้นเลย อันนี้เขาก็เปรียบเทียบความสำคัญให้เห็นนะเออสำหรับทีมชาติฮังการีที่แบบขาดโซโบ้ไม่ได้จริงๆครับกัปตันโซโบ้ ส่วนกักโปให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าไอ้ที่ เราเคยเห็นติดนะเมื่อช่วงซัมเมอร์เมื่อช่วงอะไรบ่อยๆตอนซ้อมอย่างเงี้ยที่มันเป็นติดบนหัวอะไรเงี้ย เป็นการดูประสาทดูความตื่นเต้นดูความวิตกกังวลในระหว่างยิงฟรีคิกในระหว่าง ยิงจุดโทษหรืออะไรก็ตามเขาบอกเทคโนโลยีตรงนี้กักโปบอกว่ามันช่วยเรื่องของการมา ทำให้ลิเวอร์พูลเล่นลูกนิ่งได้นิ่งขึ้น มันอาจจะจำลองเหตุการณ์ได้ไม่เท่ากับการยิงในสนามจริงๆซึ่งมันจะกดดันกว่าแต่ มันทำให้พัฒนาเรื่องของโสตประสาทสมองได้ดีขึ้นนั่นแหละนะครับตรงนี้กักโปก็บอกว่ามันทำให้นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนไม่กลัวที่จะแบบ อ่ะก้าวขึ้นมายิงจุดโทษไม่กลัวนะ ส่วนโมซาลาห์ครับก็ได้รางวัล นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือน ตุลาคมนะฮะ ย้อนหลังไปก็ได้ประจำเดือนตุลาคมแต่เป็นเป็นของเดิมเลยนะอันที่ได้ก็คือ พรีเมียร์ลีก Professional อ่า Football Professional Association หรือว่า พี เอฟ เอ นะครับเป็นรางวัลของแฟนโหวต โอ้โหช่วงหลังนี้ได้รางวัลรัวๆเลยนะก็ยินดีด้วยสำหรับโมซาลาห์ครับไอ้ไอ้รางวัลนี้ถือว่าได้สองเดือนติดแล้วด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวมารอดูว่าของพรีเมียร์ลีก โมซาลาห์จะได้ด้วยหรือเปล่าคือโมซาลาห์ได้ไปแล้วของพรีเมียร์ลีกเดือนเดือนนี้เนี่ยแต่ว่าแบบในอนาคตจะได้ต่อเนื่องอีกหรือไม่อันนี้ก็ต้องมารอดูกันทิ้งท้ายครับที่เจอราร์ดอันนี้เป็นสีสันจริงๆนะฮะคือเจอราร์ดตอนนี้อยู่ที่ซาอุใช่ไหมครับอัลอิติฟักนะครับอย่างที่ทุกคนรู้ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาสัมภาษณ์กับสื่อใน ซาอุ เขาบอกว่า นักเตะที่ สัมภาษณ์กับลีก YouTube ของลีกซาอุเลยนะฮะ สัมภาษณ์ว่าใครคือนักเตะที่ดีที่สุด Greatest of all time เจอราร์ดบอกว่าเป็นคริสเตียโนโรนัลโด นะเราก็พูดถึงว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเป็นเก่งอยู่แล้วดีที่สุดตลอดกาล Greatest of of Greatest of all time นะครับ GOAT นะครับ G O A T ที่เขาเรียกกันนะ ซึ่ง ก็ไม่แปลกเพราะโดก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกอยู่แล้วแต่ที่แฟนบอลตั้งข้อสงสัยคือ แต่เมื่อก่อนคุณไม่ได้พูดอย่างนี้เจอราร์ด เราเคยไปขุดคลิปคุณดูคุณพูดหลายต่อหลายครั้งคุณพูดกี่ครั้งต่อกี่ครั้งคุณก็บอกว่าเมสซี่ดีที่สุดเมสซี่ดีที่สุดแฟนบอลลิเวอร์พูลเลยแบบโอ้โหไม่ต้องสงสัยเลยว่า เงินเปลี่ยนเจอราร์ดได้หรือไม่ก็แบบ อะไรแบบนี้แบบโอ้โหเจอราร์ดคงได้เงินมาให้พูดว่าต้องชื่นต้องอวย โรนัลโดอ่ะเพราะว่าเจอราร์ดพูดในคลิปนะครับว่าโรนัลโดสร้าง Impact ต่อลีกซาอุยังไงโรนัลโดเป็นตัวเปิดจากนั้นคนอื่น นักเตะระดับท็อปย้ายมาลีกนี้กันเต็มเลยอะไรแบบเนี้ย เออแต่แต่แฟนบอลจะตั้งคำถามไปเรื่องของการแบบ โอ้ฮีโร่ในวัยเด็กของฉันถูกเงินกลืนกินอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าผมมองแบบนี้ฮะจะถามว่าเงินมันมีส่วนไหมก็มีส่วนนะครับ คือคุณไปอยู่นั่นแล้วคุณก็ไปเพราะเงิน มันมันก็เป็นเรื่องหลักเหมือนกันใช่ไหมฮะแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือแต่สุดท้ายการเข้าเมืองตาหลิ่วหลิ่วตาตามมันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำถูกไหมฮะ คุณคิดดู คุณไปอยู่ในลีกซาอุแล้วคุณสัมภาษณ์กับ YouTube ช่องของลีกซาอุย้ำนะ YouTube ช่องของลีกซาอุแล้วคุณจะไปบอกว่าเมสซี่ดีที่สุดในโลกอ่ะ มันไม่ make sense คุณต้องเข้าเมืองตาหลิ่วหลิ่วตาตาม ผมเป็นเจอราร์ดอ่ะถ้าผมถามผมเลยนะเนี่ยผมก็ว่าเมสซี่เก่งที่สุดสำหรับผมนะถ้าให้ผมเลือกผมเลือกเมสซี่เก่งกว่าแต่ถ้าผมอยู่ในตำแหน่งเดียวกับเจอราร์ดและผมต้องไปนั่งสัมภาษณ์หน้ากล้องโดยที่เอาไปลงใน YouTube ของลีกซาอุ และผมก็อยู่ในทำงานในซาอุอยู่แล้วผมก็ต้องตอบว่าเจอราร์ดเอ้ยผมก็ต้องตอบว่าโด เพราะผมไม่ตอบเอาเมสซี่มันอาจจะมีปัญหาในภายภาคหลังก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมฮะเข้าเมืองตาหลิวหรือตามเป็นเรื่องที่ผมว่าปกติฮะเรื่องเหล่านี้จะคนเราบางทีก็จำเป็นต้องอยู่เป็นนะฮะเออนะฮะอ่ะประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันให้หน่อยครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆกด subscribe เป็นการสนับสนุนกันนะติดตามกันนานๆเลยนะฮะแล้วก็กดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะครับรายเดือนหรือว่าจะเป็นกดส่ง Donate Super Chat กดส่งดาวมาได้นะครับวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ